ในหมู่บ้านที่ห่างไกลจากเมืองหลวง มีหญิงสาวคนหนึ่งชื่อว่าปาเซีย พาทริเชีย เธอแต่งงานกับชายคนหนึ่งชื่อว่าตูอาบีอาม แต่ชีวิตแต่งงานของเธอกลับเต็มไปด้วยความเศร้าและการทุบตีทางอารมณ์จากสามี ซึ่งแทนที่จะได้รับความรักและการดูแลจากสามีที่รัก เธอกลับได้รับแต่ความเมินเฉยและการทรมานทางใจ ความทุกข์ที่ปาจาซิต้องเผชิญนั้นมันไม่ง่ายเลย เธอต้องทนทุกข์ในเงามืดของความเหงาและความเจ็บปวดทางใจ แม้ว่าเธอจะมีลูกด้วยกันสามคน แต่การที่ต้องอยู่ร่วมกับสามีที่เย็นชา และไม่มีความรักในตัวเธอ ทำให้เธอรู้สึกเหมือนกำลังถูกทิ้งไว้ในโลกที่มืดมน ปาเซียรู้ดีว่าความรักที่เธอมีให้กับสามีไม่เคยได้รับการตอบแทนจากเขาเลย แต่เธอก็ยังคงหวังลึกๆว่า สักวันหนึ่งสามีของเธอจะตระหนักถึงความสำคัญของเธอ และเปลี่ยนแปลงตัวเอง อย่างไรก็ตาม เธอรู้สึกว่าความหวังนั้นกำลังจะหายไปทีละน้อย ในที่สุดความเศร้าของปาจีซิเอะก็ไม่สามารถหายไปได้ เธอสูญเสียความสุขและความหวังในชีวิต ทุกครั้งที่เธอพยายามเชื่อมั่นในความรักของสามี เมื่อทุกอย่างล้มเหลวและไม่สามารถแก้ไขได้ เธอเริ่มรู้สึกถึงความเหนื่อยล้า และการไม่สามารถหลีกหนีจากความทุกข์นี้ได้อีกต่อไป ความเศร้าที่ปาเจมซียะต้องเผชิญ ไม่ใช่แค่จากการถูกทำร้ายโดยสามี แต่ยังรวมถึงการที่เธอถูกบังคับให้ต้องทนทุกข์อยู่ในชีวิตที่ไร้ความหวังและเต็มไปด้วยความเครียดในทุกๆวัน การมองดูลูกๆของเธอเติบโตในสภาพที่เงียบสงัดและห่างไกลจากความรัก ทำให้เธอยิ่งรู้สึกว่าเธอไม่มีค่าพอที่จะได้รับความรักและความสนใจจากใครเลย แม้จะมีความเศร้าสะสมมากมาย แต่ปาเจียก็ยังพยายามที่จะเป็นแม่ที่ดีให้กับลูกๆของเธอ เธอรู้ว่าการเลี้ยงดูลูกๆให้อยู่ในสภาพที่ดีที่สุดคือความหวังเดียวที่เธอสามารถให้พวกเขาได้ในขณะนี้ แต่ในใจลึกๆ เธอก็ยังคงรอคอยการเปลี่ยนแปลงจากสามีที่เธอรัก แต่ในความเป็นจริงแล้วการรอคอยนี้กลายเป็นความเจ็บปวดที่ไม่สามารถหายไปได้ ชีวิตของปาเจี๊ยะในขณะนี้ ก็เหมือนกับการเดินไปในทางที่ไม่มีแสงสว่าง เหมือนกับชีวิตที่เต็มไปด้วยความมืดมนและไร้ ซึ่งความหวังในการที่จะได้รับการรักษาแผลใจที่ถูกทิ้งร้างไว้ หลังจากที่ปาเซียทนทุกข์ทรมานจากการถูกสามีทำร้ายทางอารมณ์ และจิตใจมาอย่างยาวนาน ทุกวันของเธอเหมือนเป็นการต่อสู้กับความเจ็บปวดที่ไม่มีวันจบสิ้น ภายในบ้านที่ควรจะเต็มไปด้วยความรักและความอบอุ่น กลับเต็มไปด้วยความเย็นชาจากสามีของเธอ ตู่อาม ถูอาม ที่ไม่เคยแสดงออกถึงความรักหรือความห่วงใยเลย แม้ว่าจะมีลูกๆสามคนที่เป็นแรงผลักดันให้เธอมีชีวิตอยู่ต่อไป แต่ความเหงาและการละเลยจากสามีทำให้เธอรู้สึกเหมือนตัวเองไม่มีค่า การที่ต้องตื่นขึ้นมาในทุกๆวัน และพบกับความเงียบสงัดในบ้าน ที่เต็มไปด้วยความเศร้า ทำให้ปาจอซีรู้สึกว่าชีวิตของเธอไม่มีทางที่จะหลุดพ้นจากความมืดมิดนี้ไปได้ เธอเห็นว่า ลูกๆของเธอเติบโตขึ้นในสภาพที่ขาดความรักจากพ่อ ซึ่งเป็นสิ่งที่เธอไม่อาจทำอะไรได้มากนัก เพราะความรักของเธอถูกปิดกั้นจากความเหินห่างของสามี และความเศร้าของเธอก็ไม่สามารถเผยออกมาให้ลูกๆเห็นได้ เพราะเธอไม่อยากให้พวกเขารู้สึกว่าชีวิตครอบครัวของพวกเขากำลังแย่ ทุกวัน เธอทำหน้าที่แม่อย่างเต็มที่ พยายามเลี้ยงดูและให้ความรักแก่ลูกๆให้มากที่สุด แต่ในใจเธอยังคงรู้สึกว่าไม่มีที่พึ่ง พึ่งเพียงแค่ความหวังเล็กๆน้อยๆ ที่ยังคงฝังอยู่ในใจว่าในสักวันหนึ่ง สามีของเธออาจจะตระหนักถึงความสำคัญของเธอและเปลี่ยนแปลงตัวเอง แต่ความหวังนั้นกำลังจะหายไปอย่างช้าๆ เมื่อทุกครั้งที่เธอพยายามเข้าใกล้เขา เขากลับแสดงให้เห็นถึงความเมินเฉย และความไม่ใส่ใจอย่างชัดเจน สิ่งที่ทำให้ปาจาเซียเจ็บปวดที่สุด คือการที่เธอไม่สามารถพูดถึงความรู้สึกของตัวเองได้ ทุกครั้งที่เธอพยายามแสดงความต้องการ หรือขอให้เขาแสดงความรักต่อเธอ เขาก็กลับไม่สนใจ หรือบางครั้งก็ยังทำร้ายจิตใจเธอด้วยคำพูดที่ไม่มีความหมาย หรือคำพูดที่ทำให้เธอรู้สึกต่ำต้อยลงไปอีก ชีวิตของปาจาซิเอะในตอนนี้ เต็มไปด้วยความเศร้าและการแสวงหาความรักที่ไม่มีวันได้รับ การที่เธอต้องทนต่อการมีชีวิตอยู่ในสภาพเช่นนี้ มันทำให้เธอรู้สึกว่าเธอไม่มีค่าพอที่จะได้รับความรักจากใคร รวมทั้งจากสามีที่เธอยังคงรักและห่วงใยมากที่สุดในชีวิต ทุกๆวันในชีวิตของปาโจเซีย เต็มไปด้วยความเครียดและการทนทุกข์จากการถูกสามีปฏิบัติอย่างไร้ความรัก ความเครียดจากการไม่ได้รับความรักและความสนใจจากสามี ทำให้ชีวิตของเธอรู้สึกเหมือนติดอยู่ในวงจรที่ไม่มีทางออก เอดแม้ว่าลูกๆของเธอจะเป็นความหวังที่ทำให้เธอมีแรงเดินต่อไป แต่ความเจ็บปวดจากการถูกสามีทอดทิ้งยังคงอยู่ในใจของเธอ ตอนที่หนึ่ง ปล่อยไว้แบบนี้ เตรียมใจฟังตอนที่สองต่อ